น้องพลจะมาเล่นเกม สุ่มวงล้อผลไม้ ถ้าใครได้ชื่อผลไม้ก็ต้องกิน
อันนะ
อันนั้น
ยา มันเผ็ดแน่เลย
ก็ ผลไม้อะไรบ้างครับเนี่ยน้องพลบอกเพื่อนหน่อย
ส้ม
ส้ม
มะละกอ cucumber
แตงกวานะครับ
แตงกวาแล้วก็
มะม่วง
มะม่วง
มะม่วงแล้วมีอะไรอีก
ชมพู่
มีขนุนด้วยน้องพลอยากกินอะไรครับเนี่ย
แอปเปิ้ล
อยากกินแอปเปิลแต่ว่าน้องพลต้องสุ่มให้ได้แอปเปิลนะก่อนเต้นก่อน
เออ เฮ้ยเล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 ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แตงกวา
แตงกวา ได้แตงกวาครับ
เย่
เออ เฮ้ย เอ้าเป็นไงบ้าง
กินได้เลย
งุบงับงุบงับหูเขากินหมดเลยนะครับแตงกวาสุดยอดมากอ่าบอกเพื่อนๆหน่อยเป็นไง
สบายมาก
มา
สบายมากเยี่ยมเลยใช่ไหม
มันผักสีเขียว
ไปรอบที่สองอยากได้อะไรครับ
ชมพู่
ชมพู่เริ่มได้กดตรงกลางเลยครับ
เฮ้ย
มะละกอ
ยี่
กติกาก็เป็นกติกาครับชิ้นเล็กๆก็ได้อะ ลองลอง
ยังเลยยังไม่ได้ลองเลย
อี
ไอ้
เอามันต้องได้สิอย่าป๊าป๊าก็ต้องโดนบ้าง
เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้PHONLIKEด้วยครับPHONLIKEเขาจะกินมะละกอแล้ว
ดูนะครับ
อะไรกันต้น
ชิ้นที่สองน้องพลเขายอมนะครับชิ้นที่สาม
สามตาละมาดึงใจองค์เทพสามตาละมาดึงใจองค์เทพ
ตะตะดะตะดา
เฮ้ย
แอปเปิลมาแล้วครับเขาได้แอปเปิลแล้วของที่เขาชอบโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ป้าจะสุ่มแบบน้องพลบ้างป้าอยากกินส้มอ่ะน้องพลคิดว่าป้าจะได้ส้มไหม อ่ะลองเลย
เฮ้ย
อ่าพอลุ้นลุ้นลุ้น มะม่วงเปรี้ยวโอ้โห
ปลาเปรี้ยว
อ้าวป้าจะกินแล้วนะ เปรี้ยวด้วย ลองมาดูนะครับว่าป้าจะได้ชิ้นที่สองไหมเลย
ได้ได้ส้ม
นี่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  ขนุน
เฮีย
อุ้ยหวานเจี๊ยบขนุนน่ะขนุนหวานเจี๊ยบ กินไหม อร่อยมากครับขนุนน่ะหวานมากไปครั้งที่สามบอกเพื่อนๆหน่อยป้าจะได้ส้มไหมครับ
ทำไมจะได้ส้มไหมถ้าแบบได้ มะม่วงเปรี้ยวแบบก็
ต่อไปครั้งที่สาม
อืม
มะละกอเกือบจะได้ส้มแล้ว อ่ามะละกอก็อร่อยนะบอกว่ามะละกอเนี่ยเรื่องการขับถ่ายให้ดีด้วยนะครับ อืมเดี๋ยวตาต่อไปตาใครดีครับ
น้องพล
ต่อไปจะเป็นตาคุณแม่นะครับกดเลยโอ้ชมพู่ของโปรดแม่เลยครับเนี่ย
โปรดเลยเนี่ยอ่ะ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 
ต้องกินชมพู่เหรอ
อ้าว
แอปเปิ้ลโอ้โห
แอปเปิ้ลทำไมแม่ได้แต่ของน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะน้องพลื
เอ้ย อ ม
น้องพล ทำไมน้องพลไม่ได้แอปเปิ้ลแต่แรกอ่ะ
เออเอา
มะม่วง
ลองชิมหน่อยสิ
ลองชิมหน่อย
เวน
เหมือนมะนาวหรือเปล่า สลบไปแล้วครับ เกมนี้เป็นเกมที่หมุนวงล้อเลือกผลไม้จะให้น้องๆได้ลองกินผลไม้ที่แบบหลากหลายมากขึ้นนะครับ น้องพลวันนี้เป็นไงมั่ง
สนุก
สนุกแล้วน้องพลชอบกินอะไรที่สุดครับ
แอปเปิ้ลกับแตงกวากับชมพู่
ผลไม้ประโยชน์มากมายต่อร่างกายนะครับ
แล้วก็มีวิตามินซีด้วย มีวิตามินซี จู มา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 